สวัสดีครับผมดร.โอมนะครับคลิปนี้จะมาตอบคำถามนะสำหรับคนที่ถามมานะเนื่องจากว่าละครช่อง 3 ได้เพิ่งจบลงไปนะมนรักหนองผักกะแยงนะหรือบางท่านอาจจะรู้จักในเรื่องในชื่อของผักขะแยง ว่าคนไข้ไตเสื่อมเนี่ยทานได้ไหมนะก่อนที่จะไปพูดนะว่าคนไข้ไตเสื่อมเนี่ยทานได้ไหมนะครับมาดูสรรพคุณกันของมันก่อนนะว่าสรรพคุณของมันมีอะไรบ้างนะ ผักกะแยงเนี่ยนะครับ มีฤทธิ์นะที่จะฆ่าจุลินทรีย์ได้นะครับ มันก็เลยช่วยที่จะเรื่องของที่น้ำนะสามารถคั้นน้ำของมันมานะมาดื่ม นะครับมันก็จะช่วยลดอาการคันได้หรือแม้กระทั่งนะเอาน้ำมาทาที่แผลนะครับหรือ มีอาการคันอะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็จะช่วยลดอาการคันได้ในกรณีของคนที่ไตเสื่อมนะครับจะสามารถที่จะนำน้ำเอามาคั้นนะทั้งต้นเลยนะครับเอามาคั้นแล้วก็มาทาที่แผลหรือทาที่ผิวได้ก็จะช่วยลดอาการคันได้สรรพคุณอย่างอื่นนะครับก็คือช่วยแก้การเบื่ออาหารเพราะว่าให้ไตเสื่อมนะครับมีการคุมอาหารแล้วก็จะมีอาการเบื่ออาหารเกิดขึ้นเมื่อทานเข้าไปนะครับจะช่วยแก้อาการเบื่ออาหารได้แต่คนไข้ไตเสื่อมระยะ 5 หรือระยะสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาดูกันในรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะถ้าเกิดว่าค่าไตต่ำเกินไปเนี่ยก็อาจจะ งดไว้ก่อนนอกจากนั้นครับผักขะแยงเนี่ยยังมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะมากๆดังนั้นมันจึงมีฤทธิ์ช่วยต้านมะเร็งได้ด้วยและก็ลดโอกาสหลอดเลือดตีบตันป้องกันการเกิดเป็นโรคไหลตายได้นะเพราะว่าโรคไหลตายก็คือโรคที่หัวใจหยุดเต้น เฉียบพลันนะครับไม่ว่าจะ หัวใจขาดเลือดนะหรือการเต้นของหัวใจผิดจังหวะอะไรเหล่านี้เนี่ยนะครับผักขะแยงช่วยได้ถ้าคนไข้ไตเสื่อมแค่ระยะ 1-4 ยังทานได้ครับแต่ถ้าขั้น5เนี่ยอาจจะต้องดูผลเลือดดูรายละเอียดกันมากขึ้นมาหน่อยนึงเพราะว่ามันก็อาจจะมีธาตุเหล็กมีฟอสฟอรัสสูงพอสมควรนะครับในผักจริงๆในผักใบเขียวทุกชนิดแหละครับมีฟอสฟอรัสสูงนะครับดังนั้นการที่จะทานนะ คนไข้ไตเสื่อมระยะ 5 ระยะสุดท้ายจะทาน ผักอะไรเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องดูผลเลือด ให้ละเอียด ก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ แต่ถ้าคั้นน้ำมาทาผิวอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับก็จะช่วยลดอาการคันนะในกรณีของคนไข้ที่มีผิวแห้งนะครับไตเสื่อมและผิวแห้งผิวคล้ำอะไรพวกนี้นะครับก็เอาน้ำคั้นของผักขะแยงเนี่ยนะครับมาทาผิวก็ช่วยลดอาการคันได้ นะครับ ในครั้งหน้าผมจะมาพูดในคลิปเรื่องอะไรนะครับฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ